ครับเป็นยังไงบ้างกับน้องๆพนมไพรครับครู
เชิญเลยค่ะคุณครู
โอ้ขอใส่คำว่าอ่อนซ่อนหลาย
อืม
มาเห็ดคักเห็ดแหน่กระดอกกระเดีย <laughs>
ดู <chuckles> คนดูก็มีความสุขไปด้วยอะอืม
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน นะครับ นี่คือ ถ้าถามหาลายเซ็นของคำว่าวงโหวดเป็นอย่างไร
ก็คือ
เหมือนว่าวันนี้พนมไพรตอบให้ทุกข้อแล้ว เก่งมาก
อะฮะ
น่าสิเป็นการ จัดลำดับการแสดง
อืม
และก็การวางรูปแบบคำว่าวงโหวตที่ชัดเจนมากๆวงหนึ่ง
มันดูไม่ มันต่อเนื่องมันไม่อะไรเลยไงมันไม่ติดไม่ขัดอะ
เท่าที่เห็นมา จากปีเริ่มต้นจนฮอดปีนี้เป็นปีที่ 4 ถือว่าพนมไพรเฮ็ดได้ดี สมกับชื่อวงที่บอกว่าเมืองแสนล้านช้างบ่เป็นช้างตัวเดียวเด้มีช้างล้านโต
แสนล้านช้างเออ <chuckles> แสนล้านช้าง
ครู่บ่ฮู้ว่าครู่สิเว้าถึงเรื่องใดก่อนทั้งที่หน้าที่ให้เว้าเรื่องนักร้องอย่างเดียวเด้
ครับ
แต่มีความรู้สึกว่าอยากใส่ภาษาบ้านเฮาว่าอยากสวดลวด <laughs> อยากสวดลวดเว้าทุกเรื่องเลย
ครับ
เพราะว่าไม่หม่องอดซ่อนหลายนะครับ อยากบอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบลูก ถ้าเป็นภาพยนตร์ วันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังผู้กำกับต้องได้รางวัลตุ๊กตาทองครับ
ว้าว
สุดยอดค่ะ
เพราะเด่นที่สุดของพนมไพรครูยกให้หนึ่งคือการวางแผนและการเลือกเมโลดี้
อืม อืม
การเลือกทำนองมาใช้ ในแต่ละภาคส่วนหรือว่าชุดการแสดงที่มีทั้งหมด 6 ชุดนะ แต่เขาเลือกทำนองได้ดีมากว่ามันเลือกทำนองอย่างเดียวเด้เลือกจังหวะ มีช้ามีเร็วสลับกัน มันทำให้เราพอมองตั้งแต่ต้นจนจบนี่มีความเสียดายว่าเอ้าคือจบไวแท้
อืมอืม
นี่คือการแสดงที่ประสบความสำเร็จที่สุดครับเหตุให้คนเบิงรู้สึกว่าคือจบไวแท้ นี่คือความสำเร็จในการเรียงลำดับนะครับ วางเมโลดี้ได้ดี
ดูน้องคนนั้นดีใจ
อันที่สองก็คือ
ดีใจ
ครูชอบการเก็บรายละเอียด ถ้าภาษา การแสดงเขาเอ่ยมาเก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ด และมันทำให้นิยามคำว่าทำถึงได้ชัดเจนมากผ่านลายมือของพนมไพร เข้ามาเก็บทุกเม็ดจังไหนนะยกตัวอย่างนะครับ ซีนที่ให้ เมื่อโหวตฝ่ายซ้ายและฝ่ายยิ่งมาแสดงเนี่ยเพิ่นมีฉากอยู่ข้างหลังนำเด้อ ฉาก วางแผนแม้กระทั่งสีฉาก เอาดอกสะแบงเอาดอกไม้มาห้อยเป็นสีออกโทนน้ำตาลแล้วก็ครับสีเขียวเสื้อชุดของคนเป่าโหวตนี่คือการคิดอย่างละเอียดมากนะครับและมากไปกว่านั้น ในซีนสุดท้าย ที่มีการเทศ อยู่ทั้งธรรมาสน์จำลองบุญ มหาชาติ นะครับเพิ่นวางแผนแม้กระทั่งว่าสิมีพระจักลูก พอพระนักเทศจบแล้วเอาผู้ใดมาแสดงแทน ขึ้นละเอียดขนาดนั้นนะครับในการแสดงนี้ก็เลยว่าผู้กำกับควรได้รางวัลตุ๊กตาทองนะครับ
อืม
รู้สึกอิ่มใจแทนจริงๆค่ะ
แน่นอน นะครับ วันนี้ปกติครูสลาจะคอมเมนต์เฉพาะนักร้องนะ
ครับ
วันนี้อยากสุดลวดคอมเมนต์มือโหวตด้วย
อยากฟังครับอยากฟังครูพูดเรื่อยๆมาก
ยินดีค่ะ
ครับเอามาที่นักร้องนำก่อนครับ
เพิ่งเข้า <chuckles> เพิ่งเข้าร้อง
น้องฝ่ายชายชื่ออะไรลูก
เปิดไมค์ก่อนลูก อ่ะพเวทซอยแน่ลูก
<laughs>
เช็คเช็ค ชื่อนายวีรวุฒิพิมพะปะตังครับ ชื่อเล่นชื่อพีมครับผม
นามสกุลอะไรนะลูก
พิมพะปะตังครับ
คล้ายๆนามสกุลพี่ไม้พิรมพรนะ มาทำนองนี้แหละแต่ว่าไม่เหมือนกันนะแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับชื่อเล่นอะไรนะ
พระปะตัง
พีมครับผม
น้องพีมนะครับ
ใช่ครับ
ฝ่ายหญิงแล้วลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาสองศรีชื่อเล่นชื่อตุ๊กตาค่ะ
อันนี้เด็กหญิงเหรอ
ค่ะ
เด็กหญิงยังคือสิห้องเพลงเก่งแท้ โอ้โห นะครับ น้องพีมกับ น้องตุ๊กตาเก่งมากลูกเก่งมาก นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครูมองว่าต้นทุนเสียงอาจจะปานกลางนะ แต่ความสามารถในการร้องเนี่ยระดับดีมากเลย เพราะว่าหนึ่ง จำนวนถ้อยคำที่ต้องจดจำเยอะมาก สองทำนองที่เลือกมาใช้ยากมาก แต่หนูเก็บได้หมดทั้งสองคนเลยลูกเก่งมากครับ และที่ต้องถามเพิ่มก็คือมือโหวต ฝ่ายยิ่งบอกซื้อไปแล้วน้องไม้เดียคู่ที่จำไว้
ผู้ชาย
ฝ่ายชายซื้ออย่างครับ
อยู่ไหนลูก
ครับผมชื่อนายชัยนรินทร์สุริโย ชื่อเล่นชื่อม่อนครับ
น้องม่อนกับน้องไม้เดียนะครับที่ครูถามย้ำเพราะว่าทุกอย่างที่หนูแสดงออกในตอนดวล ใช้คำว่าดวลโหวตก็แล้วกันนะลูก ครูอยากเห็นคู่นี้ ไปอยู่ในพิธีเปิดหรือพิธีปิดโอลิมปิกจังเลย
ว้าว
โอ
ลุก
้ ใจฟูเหลือเกินค่ะ
อยากเห็นตรงนั้นจริงๆครับเพราะว่ามันหาได้ยากมากเพราะว่าโหวตนี่
มันอัศจรรย์มันอัศจรรย์
แน่นอนอย่างที่เราเห็นในตอนที่แสดงออนซอนหอโหวตได้เอาภาพของครูอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์มาเผยแพร่ว่าท่านเป็นคน ออกแบบโหวตให้เป็นรูป หอโหวตเนี่ย ปกติโหวตครูถามอาจารย์เรืองยศว่าฝรั่งก็มีนะคนจีนก็มีแต่มันจะเป็นโหวตแผง ซึ่งเขามีชื่อว่าแผ่นฟลุตฟลุตฟลุต ก็คือเป็นฟลุตที่มีลักษณะยาวๆนะครับต้องลากเสียงแบบเป็นแผ่นน่ะไปมาจังสิได้เสียงครบ แต่ครูทรงศักดิ์นี่ เพื่อนไปเอา วิธีคิดจากโหวดโบราณ แต่ก่อนโหวดบ่ได้เป่าเด้ครับ ใส่แกงเอา หมุนเอาแล้วจึงเกิดเสียง ต่อมาเห็นเด็กหน่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเล่นคู่เพิ่นเอามาตกแต่ง จนเป็นโหวดกลมๆ อย่างที่เราเห็นนี่ แต่โหวดหนึ่งอันนี่ไม่สามารถเป่าได้ทุกคีย์นะ บางทีเพลงหนึ่งเพลงอาจจะใส่โหวด3อัน4อันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคนเป่าโหวดนอกจากเก่งแล้วต้องปฏิภาณไหวพริบต้องไหวมาก แต่ทั้งคู่ที่แสดงออกทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เก่งอีหลีครับ อยากไปให้อยู่ในโอลิมปิกอีหลี <laughs> โอลิมปิกคราวที่แล้วนี่มีนักร้องจากเขมร ไปอยู่ในพิธีปิดนะครับ แต่คราวหน้าเชื่อว่าไมเดียและก็น้องอะไรนะลูก
น้องม่อน
น้องม่อน ขอให้ม่อนกับไมเดียไปอยู่ในพิธีเปิดโอลิมปิกก็แล้วกันครับ
สาธุเอาคำคู่อีหล่า
อยาก เห็นอีหลีครับ อยากเห็นอีหลี เพราะมันไปได้จริงๆ คงไม่มีใครเก่งแบบนี้หรอก นอกจากคนบ้านเรากันเองนะ ระดับโลกไม่น่าจะมี <laughs> นะครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆลูก รวมแล้วนะลูก ถ้าทั้งการร้องและการอะไรที่มันเป็นลูกโซโล่เนี่ยครูว่าเด่นทั้งหมดเลย ส่วนการร้องอยากบอกว่าจุดอ่อนมีเพียงเรื่องเดียวคือ การแบ่งส่วนการร้องเนี่ยเราให้ร้องพร้อมกันมากเกินไป บางทีถ้าจะแบ่งกันเด่นและมีเวลาพักผ่อนบ้างอาจจะแบ่งซีนการร้องก็ได้ แต่พอเราให้ทุกเพลงส่วนใหญ่เป็นการร้องคู่กันเนี่ยมันเลยทำให้ ไม่มีเวลาพักก็ส่วนหนึ่ง อันที่สองความชัดเจนมันก็หายไป ถ้าแบ่งส่วนการร้องดีๆ มันจะมีความเด่นด้วย โดยเฉพาะน้องพีมซึ่งรับบท เป็นพระเทศมหาชาติด้วย ซึ่งอย่าบอกว่าหนูตอนเทศน่ะครูว่าได้คะแนนมากกว่าตอนร้องอีก <laughs> เทศคืออีหลีนะ แต่พอน้องลงจากธรรมาสน์ ต้องฝ้าวกลับไปในห้องเพื่อเปลี่ยนสุดและก็ร้องเพื่อครูกับนักร้องยิ่งออกมา ซึ่งมันแบกภาระหนักเกินไป ซึ่งจังหวะนั้นถ้าแบ่งส่วนกันดีๆ อาจจะให้ตุ๊กตาร้องรอก็ได้ และพีมค่อยมาประกบทีหลังก็ได้ มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่แนะนำเพิ่มเติมครับ นอกนั้นพนมไพรกินเรียบครับ เก่งมากครับ
ขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒิ